สวัสดีครับ ถามไถ่กันมาเยอะพอสมควรนะครับว่า SMBC หรือ Smart Box เนี่ยนะครับ สามารถวัด IC ได้ไหม นอกจากวัด ความผิดปกติในบอร์ดแล้วนะครับ อย่างภาพที่เห็นนะฮะเดี๋ยวเราจะมาวัด IC กันจริงๆนะครับ ทีนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงตามที่แตกต่างจากภาพนิดนึงนะครับ โดยปกติแล้วในภาพเนี่ยนะฮะผมจะต่อสาย แดง ที่เป็นเข็มแดงนะครับ แต่ใน ของจริงนะฮะ อันนี้นะฮะตำแหน่งตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็นสายสีดำแทนนะครับ เนื่องจากว่าผมมีสายสีดำ ไว้สำหรับวัด IC อยู่นะครับ เราก็มาเตรียมเครื่องมือกันนะครับ ภาพที่เห็นนี่คือ Smart Box นะฮะ หรือว่า SMBC นะครับ ฝั่งซ้ายนะฮะฝั่งซ้ายที่เป็นตัว มิเตอร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นตัวสำหรับอ่านค่ากระแส นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันหา C short ได้ด้วย ส่วนตัวนี้คือตัวที่เป็นมิเตอร์วัดแรงดันไฟปกตินะครับ สังเกตนะฮะตัวนี้จะมีหลอด LED อยู่ โอเค เดี๋ยวเรามา test กันนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะ test โดยการใช้ IC เบอร์นี้นะครับ IC เบอร์นี้เป็น IC Hex Inverter นะฮะ ก็เป็นเบอร์รหัส SN74HC04 นะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งหมด 5 ตัวนะที่เราจะ test กันทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ใน IC เบอร์เดียวกัน โอเค เดี๋ยวเรามา test กันนะครับ เวลาเราดู IC เนี่ยนะฮะเดี๋ยวต้องบอกก่อนนะฮะว่าความสามารถพิเศษของเครื่องมือตัวนี้นะครับ นอกจากจะวัด IC ในโทรศัพท์มือถือได้ทุกตัวแล้วนะครับ ท่านใดที่เป็นช่างซ่อมเครื่องเสียง ซ่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดนะครับ ที่มี IC อยู่ใน แผงวงจรสามารถใช้เทคนิคนี้ได้หมดเลย นะฮะเพื่อความ รวดเร็วนะครับในการวิเคราะห์ ก่อนที่จะเปลี่ยน IC นะฮะเราเสียเวลานิดหนึ่งในการ เช็ค IC นะฮะเราจะได้ไม่เสียเวลาในการ วาง IC แล้ว นะบางที IC ที่มีความผิดปกติเนี่ย อาจจะส่งผลให้อุปกรณ์ตัวอื่นเสียหายไปด้วยก็ได้นะครับสำหรับวงจรอิเล็กทรอนิกส์ นะวิธีการง่ายๆเลยนะครับ เราก็ตั้งมิเตอร์ นะตาม รายละเอียดที่ใครที่ได้รับ SMBC ก็จะรู้ว่าวิธีการตั้งยังไงนะ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ซึ่ง IC ทั้งหมด 5 ตัวเป็นเบอร์เดียวกัน ซึ่งต้องบอกก่อนว่า สภาพแวดล้อมของ IC หรือสภาพหรือเขาเรียกว่า โครงสร้างทั้งหมดนะฮะเหมือนเดิมยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะฮะตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะดีหรือจะเสียแต่ว่า แน่นอนตรงนี้ในกลุ่มนี้มีตัวดีและตัวเสียอยู่ นะเดี๋ยวเราจะมาวัดกัน แบบง่ายๆเลยวิธีการง่ายๆนะครับถ้าเราวัด IC ตัวไหนที่เป็นตัวหลักตัวอื่นๆเราก็วัดให้ขาตรงกันนะโดยตอนนี้ผมจะใช้เข็ม นะเข็มทั้ง2เส้นนะครับ นะเข็มแดงจากดำปกติจะเป็นแดงกับดำตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นดำแล้วนะฮะเปลี่ยนมาเป็นดำกับดำเพราะว่า ปกติเราจะใช้สายนี้ในการวัดเนี่ยผมทำเพิ่มขึ้นมานะครับ จากปากคีบคือถ้าเราจะใช้ปากคีบคีบที่ขาอาจจะไม่สะดวกเพราะว่าขา IC ก็มีขนาดเล็กนะฮะเราก็เลยเปลี่ยนเป็น เพิ่มนะฮะเพิ่มมาต่อเป็นเข็มปลายแหลมให้เส้นหนึ่งเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองวัดกันดูนะครับ ผมเริ่ม สมมุติว่าผมจะวัดที่ขา1กับ7ขา14กับ7นะฮะลองนี้ลองอ่าน ลองดูนะฮะ IC ตัวแรกนะครับได้1816นะฝั่งที่เป็นกระแสนะครับ1816ฝั่งที่เป็นแรงดันไฟ 3.36 ทีนี้ นะเวลาถ้าเรามี IC เทียบเราก็ให้วัดตำแหน่งที่เหมือนกันคือขา1กับ14เหมือนกัน ขา7กับ14เหมือนกัน เห็นไหม จะได้ค่าใกล้เท่ากันเลยนะฮะเมื่อกี้1815 1816นี่อันนี้ใกล้เคียงกันเลยนะ 3.3 3.39 เท่ากันนะฮะเดี๋ยวกลับไปดูใหม่อีกที1เมื่อกี้ได้1815 1816นะครับ 3.39 เท่ากันทีนี้ผมลองเปลี่ยนไปดู IC ตัวนี้เบอร์เดียวกันนะครับ ก็จะได้ประมาณ1813 3.39 สังเกตนะได้ 3.39 แล้วก็1813 1814 คือบวกลบประมาณ1นะครับ ดูอีกตัวหนึ่ง นะดูอีกตัวหนึ่ง นะครับที่จุดเดียวกันนะขา1กับขาโทษขา7กับขา14ก็จะได้1816 3.39 เหมือนกัน อันนี้เนาะเราเห็นแล้วนะฮะว่า4ตัวที่ผมวัดเนี่ยนะครับมันได้ค่า เท่ากันเลยมาดูอีกตัวหนึ่งนะฮะตัวนี้ยังไม่ได้วัดนะครับ ที่ขา7กับขา14เหมือนเดิมนะฮะ พอจิ้มปุ๊บเห็นไหมฮะ ขานี้นะจาก 1,000 กว่าๆนะครับกับ 3.39 ตรงนี้เห็นไหมช็อตเต็มแม็กเลย นะอันนี้นะครับมันจะช่วยให้เราอำนวยความสะดวกในการวิเคราะห์อาการเสียเรารู้แล้วตัวนะตรงนี้ตัวนี้นะฮะเป็น IC ที่เสีย นะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูขาอื่นกันบ้าง นะเอาด้วยความละเอียดของความเป็นช่างนะครับนะผมไม่แนะนำให้วัดแค่นี้นะฮะ บางทีเราอาจจะวัดเผื่อไปขาอื่นด้วยก็ได้ สักครู่นะครับขออนุญาต เดี๋ยวเรามาดูจุดอื่นต่อนะครับ ผมลองเปลี่ยนขาเนาะจากขา 5ขา 1 กับขา 6 นะฮะตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นขา 1 กับขา 6 นะ ขา 1 กับขา 6 ได้ 0ได้ 1 นะครับได้ 102 กับ 1.79 นะอันนี้ผมก็ลองมาขา 1 กับขา 6 ดู 1 กับ 6 นะฮะ1 กับ 6 นะ1 กับ 6 ดูอีกทีนะ 1 กับ 6 นะครับ ขานี้ ดูนะฮะได้ 0.45 นะครับ 1 กับ 6 นะ เดี๋ยวลองดูตัวที่มีปัญหานะครับ เห็นไหม หลอดไฟขึ้นมาติดเต็มเลยนะ 1.6 1,616 นะครับได้ 3.2 โวลต์กว่าๆอันนี้คือเห็นความผิดปกติชัดๆเดี๋ยวกลับมาที่ 1 กับ 6 อีกทีหนึ่ง1 กับ 6 อีกทีนะฮะ อันนี้ได้แค่ 100 นะครับแล้วก็ โวลต์อยู่ที่ 1.79 นะกลับไปที่ 1 กับ 6 อีกทีหนึ่ง จาก 100 ขึ้นมา 1,600 นะครับจาก 1 โวลต์กว่าๆขึ้นมา 3.2 เลย นะอันนี้คือเห็นความผิดปกตินะฮะของ ICR เดี๋ยวผมข้ามไปที่ขา 5 นะครับขา 5 กับขา 13 แล้วกัน 5 กับ 13 นะฮะ IC ตัวดีนะ ตัวนี้ได้ 1.3 1345 นะครับตัวนี้ได้ 2.97 นะ1345 กับ 2.97 ดูตัวดีอีกตัวหนึ่ง ขา เดี๋ยวสักครู่นะเอาใหม่ ขา 5 กับ 13 นะ ขา 5 กับ 13 นะ 5 กับ 13 1345 2.97 5 กับ 13 13 เมื่อกี้ 1345 นะครับ 1348 ใกล้เคียงนะฮะ 2.97 เท่ากันนะครับขา 5 กับ 13 1347 2.97 นะ มันก็จะอยู่ที่ประมาณ 1345 1346 1347 1348 บวกลบประมาณ 234 แค่นี้เองนะฮะ เลขตัวหลังนะส่วนโวลต์เนี่ยใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ 2.97 นะดูอีกตัวหนึ่ง ขา 5 กับขา 13 134 1347นะฮะ 2.97 เห็นไหมเท่ากันทีนี้มาดูอีกตัวที่มีปัญหานะ เมื่อกี้1345ใช่ไหมครับตัวนี้ขึ้นมาเป็น165จาก 3.3 กว่าตรงนี้นะฮะเห็นไหมตัวเลขเปลี่ยนแปลงเลยผมขอยกตัวอย่างอีกจุดหนึ่งเนาะ เอาเป็นขาที่ ขา3นะครับ ขา3กับ ขา9แล้วกัน3กับ9นะ ได้875นะครับ876กับ 2.55 นะ ขา3กับขา9นะฮะ3กับ9 3กับ9อ่ะ อันนี้ขา3กับขา9ได้ 2.5 กว่า857อันนี้คือใกล้เคียงกันนะเดี๋ยวดูตัวที่มีปัญหานะครับ ขา3กับขา9ตัวนี้ใกล้เคียงกัน ก็ใช่ว่าทุกขามันจะช็อตทั้งหมดนะครับ นะฮะอันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะแต่ว่ามันมีขาที่ช็อตหมายถึงว่าถ้าขา IC ตัวไหนที่มันผิดปกติหรือแตกต่างจากตัวที่ดีเนี่ย ตัวนั้นเราไม่เอาไป วางไว้ในแผงวงจรนะฮะเพราะว่า เราจะได้ IC ที่มีปัญหา และยังไงก็วงจรก็ไม่สามารถทำงานได้นะครับผมยกตัวอย่างอีกสักขาหนึ่งเนาะเสียเวลารับชมกันนิดนึงนะครับ ขอเป็นขาที่4นะขาที่4กับขาที่4แล้วกันนะครับ ขาที่4กับขาที่4ขาที่4คนละฝั่งกันนะฮะ ดูนะฮะ ตัวนี้ได้ 0.00 นะแล้วก็ได้ประมาณ 0.3839 0.4 นะ 0.45 4 กับ 4 นะครับ 4 กับ 4 นะสังเกตนะฮะว่าฝั่งที่เป็นหลอด LED นะฮะ กระแสจะไม่ขึ้นนะอันนี้คือไม่ขึ้นแล้วก็เมื่อกี้ได้ 0.4 กว่าอันนี้ก็ได้ 0.5 ต่างกันนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูบอร์ดที่มีปัญหา ทานโทษ IC ที่มีปัญหา เห็นไหมครับ ฝั่งกระแสขึ้นมา 1040 เลยจากกระแสที่เป็นศูนย์ นะแล้วก็ ฝั่งแรงดันไฟเนี่ยขึ้นมา 2.7 เลยผมกลับมาที่เดิมนะ 0.4 ไอ้ทานโทษขา 4 กับ 4 ฝั่งนี้กับ 4 ฝั่งตรงข้ามกัน สังเกตเนาะ ฝั่งกระแสไม่กินเลยเห็นไหมฮะ 0.00 0.18 นะครับ 0.18 พอเรามาดูIC ที่มีปัญหา เนี่ยเห็นไหม ฝั่งที่มีหลอด LED นะขา 4 กับขา 4 ตรงกันข้ามเนี่ยICD จะไม่กินกระแสนะครับโวลต์จะอยู่ที่ประมาณ0กับ 0.1234 ประมาณนี้แต่ตัวที่กินกระแสเห็นไหมครับนะตัวที่ผิดปกติกินกระแสเยอะเลยแล้วที่สำคัญเลยคือ โวลต์สูงขึ้นมามากเลย นะครับอันนี้ก็คือ ความสามารถพิเศษนะครับในการใช้ SMBC ในการวัดขา IC ซึ่ง characteristic หรือคุณลักษณะหรือคุณสมบัติของ IC ต่างๆเนี่ยนะฮะมันจะมีโครงสร้าง IC เบอร์เดียวกันโครงสร้างก็ต้องเหมือนกัน เส้นทางต่างๆนะครับของชุดแรงดันไฟชุดกระแสก็ต้องเหมือนกัน นะอันนี้คือเราสามารถวัดก่อนที่เราจะวางได้นะครับซึ่งไม่ว่าเราจะวาง IC ตัวไหนถ้าเราเสียเวลาวัดสักประมาณสักไม่เกินผมว่าไม่เกิน1นาที นะเอาเต็มที่สัก3นาทีแล้วกันเราจะไม่เสียเวลาในการเอา IC ที่เสียไปวางบนบอร์ดที่ดี นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเอา IC ที่เสียไปวางบนบอร์ดที่ดีปัญหามีแน่นอนเนาะแล้วมันปัญหาไม่จบเพราะว่าปัญหาเก่ายังไม่แก้บางทีเราเอาปัญหาใหม่ ไปแก้ปัญหาไม่ตรงจุดอีกก็ทำให้การซ่อม ยิ่งเขาเรียกว่าบานปลายขึ้นไปอีกเนาะ จุดสุดท้ายนะครับ เรามาดูในส่วนของทรานซิสเตอร์นะฮะซึ่งสมัยที่ ใครที่เรียนอิเล็กทรอนิกส์นะฮะเราจะต้องใช้มิเตอร์เข็มกันเพื่อวัดขา B C E นะฮะขา B ขา C จะได้ขึ้นค่าเท่าไหร่ขา E ขา C ขา C ขา E อะไรพวกนี้นะสลับกันนะครับเราก็ต้องมาจำเรื่องของค่าต่างๆซึ่ง ถามว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์ถ้าเรายังใช้มิเตอร์เข็มอยู่นะครับแต่ว่าเพื่อความรวดเร็วนะฮะตัว SMBC สามารถวิเคราะห์ ทรานซิสเตอร์3ตัวนี้ได้เลยนะฮะโดยวิธีเงื่อนไขง่ายๆเหมือนกันนะครับเช่นสมมุติว่าผม คีบที่ขา1ก่อนเนาะอันนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นปากคีบแล้วนะฮะคีบที่ขา1นะ1นะครับแล้วผมเอาเข็มดำนะในการวัด นะฮะ ผมลองจิ้มที่ขา2ดูขากลางดู นะได้112181นะครับ112181นะ112181ผมมาเปลี่ยนมาอีกตัวหนึ่งนะอันนี้ผมวางไว้ตรงนี้ก่อน นะครับ คีบที่ขาเดิมนะ คีบที่ขาเดิมแล้ววัดที่ขานี้ จะได้112 181เหมือนกันเห็นไหม รับวัดระหว่างขา1กับขา2นะอ่ะตัวที่2นะตัวที่3นะครับตัวที่3ถ้า ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ดีนะฮะจะต้องได้112กับ181หรือว่าใกล้เคียงนะ117กับ181ถือว่าอันนี้ถือว่าเกณฑ์ใกล้เคียงเพราะว่าปกติแล้วถ้าเราไปดูใน Data Sheet มันจะมีค่าผิดพลาดอยู่แล้วประมาณ 1-2-3% นี่แหละนะหรือบางตัวถึง 5% เลย อ่ะทีนี้ผมข้ามนะข้ามมาเป็น2กับ3นะครับ2นะ อันนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นขา2แล้วนะฮะอ่ะแล้วก็ มาจิ้มขา3ขา2กับ3ได้999หรือว่าได้1,000กับ266นะ1999ตีว่า1,000แล้วกันนะครับกับ 2.66ผมวางตัวนี้ก่อนนะฮะแล้วเอาตัวนี้มา2กับ3เหมือนเดิมนะฮะ เห็นไหมใกล้เคียงกันมากนะครับ999เมื่อกี้999นะหรือ1,000อันนี้992นะฮะ 2.6566 เห็นไหมเท่ากันเลยอ่ะดูตัวที่3นะครับ ตัวที่3นะ ขา2กับ2กับ3นะ2กับ3นะครับ998 266เหมือนกันเลย นะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะ ดูจุดสุดท้ายนะฮะขา1กับขา3เนาะ1กับ1กับ3นะฮะ814 246นะครับ814กับ246 1กับ3 818กับ246 250ใกล้เคียงกันนะ ตัวสุดท้ายนะครับ ขาที่3กับขา1ที่818กับ246เห็นไหม ก็บวกลบนิดหน่อยนะครับบวกลบนิดหน่อยนะเพราะว่าพวกนี้ถ้าเราไปดู Data Sheet เนี่ยมันจะมีค่าผิดพลาดอยู่ประมาณ 1-5% เนาะแต่อันนี้คือค่าความแตกต่างเห็นชัดเจนนะครับผมกลับมาจุดสุดท้ายนะกับจุดสุดท้ายจริงๆแล้วนะฮะ โอเคอันนี้ให้เห็นนะฮะว่า IC ที่มันมีความแตกต่างกับ ความผิดปกตินะผมจิ้มอีกทีหนึ่งระหว่าง IC ดีกับเสียนะครับ เนี่ย ดูนะขา1นะครับผมวัดตามนี้นะ ได้395 2.11นะครับดูตัวที่เสียนะฮะ ตัวที่เสียเห็นไหมเต็มแม็กเลยนะครับเมื่อกี้395กับ 2.11 อันนี้1 1นี่คือ infinity เลยนะครับ1นี่คือช็อตเต็มแม็กเลยนะฮะแล้วก็ 3.99 อ่ะกลับมาที่เดิม เห็นไหม มันมีความแตกต่างกันอย่างเห็นชัดเจน อันนี้นะครับไม่ต้องเรียนรู้อิเล็กทรอนิกส์มากมายนะ ขอให้ใช้เครื่องมือเป็นนะครับ SMBC มีประโยชน์มากๆในการวิเคราะห์อาการเสีย ซึ่งมีมากมายหลาย หลายวิธีการนะครับ ที่จะไปวิเคราะห์อาการเสียตัวเดียวจบเลยนะครับ ไม่ต้อง ลงทุนในเรื่องของใครที่ต้องมี scope ต้องมีอะไรอันนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่ต้องใช้ทุนสูง แต่ตรงนี้นะฮะเป็นเรื่องที่ไม่ต้องใช้ทุนสูง และเป็นเครื่องมือประจำโต๊ะที่หยิบใช้ได้ตลอดเวลาทันทีที่เริ่มนับหนึ่งในการ ก่อนแกะเครื่องซ่อมก็สามารถวัดผ่าน Dogflex ได้แล้วนะครับ หลังจากแกะเครื่องซ่อมก็วัดได้ทุกจุด ได้ทุกๆวงจรอิเล็กทรอนิกส์ตั้งแต่พูดง่ายๆตั้งแต่อิเล็กทรอนิกส์ในยานอวกาศไปจนถึงอิเล็กทรอนิกส์ในเรือดำน้ำเลยนะครับ ฝากไว้ติดตามชมนะฮะรับชมแล้วก็ฝากพิจารณาด้วยนะครับสำหรับ SMBC เครื่องมือดีๆ ที่ผมจัดจำหน่ายไปทั่วโลกนะครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามชมสวัสดีครับ